ดีนะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้เมย์ก็พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะมาเดินชมสวนเทพปทุมกันนะคะเพื่อนๆค่ะเป็น ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายนะคะโครงการก่อสร้างปรับปรุงภูมิทัศน์และก็เขื่อนป้องกันตลิ่ง แม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณชุมชนหลังตลาดเทศบาลเมืองปทุมธานีนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ป้ายสวนเทพปทุมนะคะแล้วก็มาดูกันนะคะ นี่นะคะก็เป็นหย่อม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 นะคะตรงนี้ที่กั้นๆนี่คือเป็นที่นั่งเล่นนะคะพักผ่อนบางคนก็คนที่แบบ ไม่มีบ้านเนาะเนี่ยเขาก็มานอนกันตรงนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็มาอาศัยหลับนอนเนาะ คนเขาเรียกอะไรนะคนเร่ร่อนเนาะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นหอประภาคารนะคะ ตลาดด้านนู้นก็จะเป็นตลาดนะคะทางเข้าตลาดปทุมธานีนั่นก็ด้านนู้นจะเป็นลานจอดรถนะคะลานจอดรถ อยู่ตอนด้านหน้า ของศาลากลางเก่านะคะแล้วก็กรมแผนที่ตรงนี้นะคะตอนนี้ศาลากลางก็ย้ายไปแล้วนะคะแล้วก็จะมีที่ยังอยู่ก็สาธารณสุขนะคะกับกรมแผนที่นะคะที่ยังอยู่ที่นี่นะคะ นี่นะคะก็จัดเป็นที่นั่งสวนหย่อมๆหย่อมๆนี่นะคะมีหงส์ด้วยนะคะมีหงส์เล่นน้ำด้วยนี่เพื่อนๆค่ะ ก็บรรยากาศนะคะ สวนหย่อมเทพปทุม เช้าก็เงียบเงียบนะคะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศก็เงียบมากเพราะว่าเป็นวันธรรมดานะคะ เป็นช่วงเวลาจะเข้างานด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวจะพามาชมบรรยากาศริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาหน้า หน้าวังปลากันนะคะวังปลาเทพปทุม ไม่รู้วันนี้คุณป้ามาหรือเปล่านะคะอาหารปลา ปกติคุณป้าจะมาวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะเพราะว่าจะมีคนเยอะ วันธรรมดาป้าจะไม่ค่อยได้มา จะมีคนธรรมดา ป้าแกจะมาขายปลา ทีนี้ ท่าน้ำก็เงียบมากเลยนะคะวันนี้นี่นะคะ เงียบเหงาตรงนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำปทุมนะคะนู่นนะคะ ว้าวกระแทก นี่จะซูมไปให้ใกล้หน่อยนะคะ นี่นะคะ สะพานข้ามแม่น้ำประทุมธานีนะคะเพื่อนๆค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะอยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาวันนี้บรรยากาศคงเงียบมากเลย เอ๊ะช่วงนี้นักเรียนเปิดเทอมแล้วหรือยังหรือว่ายังไง หรือว่าข้ามไปหมดแล้วเพราะว่าวันนี้เมย์มาสายแล้วเพราะว่า ไปแวะไหว้ศาลหลักเมืองก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ศาลหลักเมืองประจำจังหวัดปทุมธานีนะคะ แล้วถึงจะมาที่ท่าน้ำ น้ำวังปลานะคะวังปลาปทุมธานีนะคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้บรรยากาศก็เงียบเงียบมากๆเลยนะคะ เงียบเงียบนี่ ก็บริเวณชายนะคะ ชายตลิ่ง ชายฝั่งนะคะมีเรือลากจูงมา แต่ว่าไม่มีสินค้านะคะ ขาขึ้นมาหนึ่งลำนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็กล้องไหวนิดนึงนะคะ เพราะว่าเมย์เดินนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นโรงเรียนนะคะ คณะราษฎรนะคะ ด้านในเข้าไปก็จะเป็นเทคนิคเทคนิคปทุมธานีนะคะ บรรยากาศยามเช้านะคะ ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะ วันนี้สายแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่มีแดดเนาะ เหมือนครึ้มๆเหมือนจะมีฝนนะคะ <laughs> พระอาทิตย์ก็ไม่ขึ้นนะคะ ตั้งแต่เช้าแล้วเพราะแอดเมย์ออกมาตั้งแต่เช้าไม่มีพระอาทิตย์ขึ้นเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะ ฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ยามเช้า ก็แอดเมย์ก็พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ มาสูดบรรยากาศนะคะ บรรยากาศริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยกันกับเมย์นะคะเพื่อนๆค่ะ เช้านี้ที่ ท่าน้ำ เทพปทุมนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็สำหรับ วันนี้คลิปนี้เมย์ก็ต้องกราบ ฝากนะคะ <laughs> ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะตรงนู้นจะเป็นท่าเทียบเรือนะคะ จอดเรือรับส่งนะคะ รับส่งคนนะคะ แต่ช่วงสายๆจะไม่ค่อยมีคน เพราะว่าจะมีแต่พวกนักเรียนเนาะ นักเรียนและคนที่ข้ามไปทำงานฝั่งนู้นนะคะนู่นนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ Thank you so much my friend for you support my May channel all the time and for you watching video my May channel. Thank you. Bye bye. Love love.